สวัสดีครับพี่น้องครับเบาลูกเศษช่องตามรอยเกษตรแมกแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อ ครับก็สวัสดีพี่น้องหลังจากบ่ได้ลงคลิปไปหลายวันนะครับพี่น้องครับก็เกิดจากสถานการณ์บ้านเมืองบ่ปกตินะครับพี่น้องครับ กับพี่น้องหลายๆพื้นที่ตามชายแดนก็อพยพเข้ามานะครับในโซนบ้านบ่าวโอเองก็อยู่โซนอุบลราชธานีนะครับเดชอุดมนี่ก็มีพี่น้องอพยพมาอยู่นำนะครับส่วนพี่น้องทางอื่นก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับเด้อ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องที่เพิ่นสูญเสียนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับก็ขอเป็นกำลังใจและสู้ไปนำกันนะครับจนกว่าสถานการณ์บ้านเมืองสิปกตินะครับพี่น้องครับ เอาละครับคลิปนี้บ่าวโอกับพาพี่น้องมาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านะครับมาดูข้าวนะครับ ข้าวว่าช่วงอายุแปดสิบวันนะครับถ้าที่ใส่ปุ๋ยที่ใส่ปุ๋ยสูตรใดนะครับเป็นช่วงที่เขากำลังสิตั้งท้องและรับรวงนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือแปลงนาข้าวของบ่าวโอนะครับเป็นข้าวกขสิบห้านะครับ เป็นข้าวกขสิบห้านะครับ ข้าวกขสิบห้าช่วงสี่สิบวันห้าสิบวันนะครับก็จะมีการใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับรอบแรกนะครับบ่าวโอก็จะใส่สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ผสมกับสิบหกยี่สิบศูนย์นะครับ แล้วก็ช่วงหกสิบวันนี่ก็จะมีฉีด ฮอร์โมนบำรุงนะครับแล้วก็ฉีดยา กำจัดเพลี้ยไปนำนะครับพี่น้องครับก็มีฉีดฮอร์โมนบำบำรุงก็เป็นฮอร์โมน บำรุงให้เขานี่สามารถที่จะ ดูดซึมปุ๋ยได้ดีนะครับให้เขางาม นะครับเฮ็ดให้เขางามแตกกอเจริญเติบโตได้ดีนะครับก็ใส่ฮอร์โมนฉีดไปช่วงหกสิบวันตอนนั้นก็ใส่ ฮอร์โมน ชัดเจนพัดนะครับผสมน้ำส้มควันไม้ สารจับใบแล้วก็ ยาฆ่าเพลี้ยนะครับพี่น้องครับฉีด ฉีดช่วงเช้านะครับฉีดช่วงเช้าทุก เจ็ดวันนะครับ ก็มีฉีดไปนะครับจนทั่วพื้นที่นะครับพี่น้องครับ ก่อนหน้านี้เขาก็จะเห็นว่ามันสิเป็นใบเหลืองใบใหม่ตรงปลายมันเกิดจากเพลี้ยนะครับพี่น้องครับลง แล้วก็เบาก็ฉีดฮอร์โมนและสารยากำจัดเพลี้ยไปก็เฮ็ดให้ดีขึ้นมาแล้วครับนี่ แล้วบัดนี้ ยี่แปดสิบมื้อถึงเก้าสิบมื้อนี่นะครับเป็นช่วงที่เขาตั้งท้องแล้วกำลังสิตั้งท้องนะครับ เอาสิใส่ปุ๋ยหยังดีนะครับ สำหรับของบ่าวโอก็สิใส่ปุ๋ย สูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับพี่น้องครับสิบห้า ห้า ยี่สิบ ก็คือจะเน้นตัวหลังก็คือเน้นผลผลิตเน้นรวงข้าวนะครับให้มีแป้งมีน้ำหนักดีนะครับก็คือใส่ตัวหลังหลายๆนะครับ หรือพี่น้องท่านใดที่ใส่สองสูตรร่วมกันก็ได้นะครับเป็นสูตร เสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ ผสมกับสูตรศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์เลยนะครับเพื่อเร่งผลเรื่อง อ่า เมล็ดให้มันมีน้ำหนักให้มันได้หลายนะครับพี่น้องครับ ครับส่วนข้าวแปลงนี้ที่ถ่ายให้เห็นไงคือแปลงที่เพิ่งแปลงที่ได้ทำการ ตัดใบนะครับพี่น้องครับแปลงทำการตัดใบช่วง สี่สิบวันห้าสิบวันห้าสิบวันเนี่ยครับพี่น้องครับตัดไปช่วง ห้าสิบหกสิบ วันนะครับ เห็นบ่ครับยอดกำลังก็คือทั้งขึ้นมาสูงแล้วนะครับพี่น้องครับ สูงแล้ว สูงแล้วช่วงนี้ถ้าใส่ปุ๋ยรับรวงนี่ก็ถือว่าเหมาะสมอยู่ครับพี่น้องครับเหมาะสม และ น่าจะมีผลกับรวงข้าวนะครับที่สิได้น้ำหนัก แล้วก็รวงข้าว เต่งตึงนะครับพี่น้องครับ ครับถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนะครับกับช่วงต้นคลิปก็สิเป็นข้าวที่บ่ได้ตัดใบนะครับพี่น้องครับ ครับช่วงนี้ก็คือข้าวตัดใบ นะครับว่ามีความแตกต่างกันขนาดใดนะครับ เท่าที่เบิ่งความแตกต่างก็บ่แตกต่างกันหลายนะครับเนาะ ก็คือข้าวบ่ได้ตัดนี่ก็ถือว่า ใบสูงยาวแตกกอดีคือกันนะครับส่วนแปลงที่ตัดใบนี่ก็ ใบก็ค่อนข้างที่สิ ก็สูงใกล้เคียงกันแล้วครับแต่ว่ามันก็สิแตกต่างส่วนหนึ่งก็คือการ แตกใบแตกกอเพิ่มเป็นบางจุดนะครับเนาะอาจสิเพิ่มเข้ามา ในส่วนของข้าวที่ตัดใบนะครับพี่น้องครับการตัดใบก็คือการทำสาวของข้าวนั่นแหละครับให้ข้าวมันแตกกอ แตกใบออกมาให้มัน เขียวมันงามคือว่าให้มันกอใหญ่ ต้น เจริญเติบโตดีกว่าข้าวบ่ตัดใบนะครับแล้วก็เป็นการรักษาโรคไปนำประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เอาละครับคลิปนี้ก็เอามาแชร์มาแบ่งปันนะครับมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับพี่น้องที่กำลังสิใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับว่าต้องการใส่สูตรใดนะครับถึงสิเหมาะสมในช่วงนี้นะครับพี่น้องครับเอาละครับคลิปนี้ก็ มาแชร์มาแบ่งปัน สำหรับพี่น้องที่มองหาแนวทาง ปุ๋ยนะครับที่เมื่อวานช่วงนี้นะครับพี่น้องครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวโอไปก่อนนะครับขอบคุณครับ